เอาคนพิการเนี่ยไม่ได้แม้แต่คนเดียวเลยมึงช่วยตอบกูหน่อยเถอะไอ้ควาย
ได้ครับ ได้เพราะว่าเขาไม่ต้องการให้สวเนี่ยเป็นพี่เลี้ยง เหมือนเดิมอีกต่อไป
อืม
นะ
อืม
เขาต้องการให้สวเนี่ยเป็นตัวแทนกลุ่มอาชีพ
อืม
เพื่อสะท้อนปัญหาในกลุ่มอาชีพนั้น
อืม
อืม
ให้ตรง พูดในสภานั่นก็คือสิ่งที่เขาเขียนในเจตนารมณ์นะเพราะงั้นเนี่ยเขาก็เลยไม่ได้กำหนดวุฒิการศึกษาใดๆทั้งสิ้น
อ๋อ อ๋อ
เออ
การจบก็เป็นสื่อมวลชนได้ด้วยเนี่ย
เออ
เออ
อืม
ใช่ไหม
เออ มันก็ดูแบบ แปลกประหลาดอะ
นั่นนี่ครับ ผมก็งงนะครับที่พอพูดถึงคนขับรถหาว่าไปด้อยค่าถามกลับนะครับ
เออ
เอาคนพิการเนี่ยไม่ได้แม้แต่คนเดียวเลยมึงช่วยตอบกูหน่อยเถอะไอ้ควายแปลว่าอะไรวะ
ได้เรา ได้ เออคนพิการคนได้โอกาส
ไม่ได้เลยเออ
ก็ไม่ได้เลยนะ
เออ
อืม
ไอ้เวร
แล้วทีนี้เนี่ยถ้าเราย้อนกลับไปอะค่ะ สิ่งที่ผู้ร่างรัฐธรรมนูญเขาบอกก็คือ สวเนี่ยอยากจะให้เป็นผู้ที่ทรงคุณวุฒิเลย แล้วก็อยากจะให้แตกต่างจากสสนะคะ ก็เลยออกแบบมาอย่างนี้ แต่พอไม่มีการระบุในส่วนของวุฒิการศึกษาอะค่ะ เราก็เลยจะเห็นว่า เอ่อ ไม่ ป ปเจ็ด อะไรอย่างนี้ก็มี มัธยมต้นก็มี แล้วก็เข้ามาเป็นสวที่คุณบอกว่าจะเป็นผู้ทรงคุณวุฒิค่ะ
คืออย่างนี้คุณแอน อ่าอย่างนี้คุณแอนคือสวชุดนี้เนี่ยคุณมีชัยเขาเขียนในบันทึกการลืม ว่าเขาไม่ต้องการให้สวเนี่ยเป็นพี่เลี้ยง เหมือนเดิมอีกต่อไป
อืม
นะ
อืม
เขาต้องการให้สวเนี่ยเป็นตัวแทนกลุ่มอาชีพ
อืม
เพื่อสะท้อนปัญหาในกลุ่มอาชีพนั้น
อืม
อืม
ให้ตรง พูดในสภานั่นก็คือสิ่งที่เขาเขียนใน
อืม
อ๋อ
เจตนารมณ์นะเพราะงั้นเนี่ยเขาก็เลยไม่ได้กำหนดวุฒิการศึกษาใดๆทั้งสิ้น
อ๋อ อื
นะเพียงแต่ว่าขอให้มันตรงกลุ่มอาชีพแล้วกันไม่ใช่เอากลุ่มอาชีพเสริมอาชีพ
ม
สมัครเล่นเนี่ยมา อันนั้นมันก็ไม่ถูกมันไม่ตรงตามเจตนารมณ์
อ้อ
ถ้าตรงตาม
อืม
อืม
เจตนารมณ์ก็คือว่าจะต้องเอาคนในอาชีพนั้น มา เป็นตัวแทนอย่างเช่นถ้าเป็นสื่อเนี่ยมันก็ต้องเป็นสื่อจริงๆอ่ะ
อืม
ค่ะ
ใช่ไหมจะต้องมีวิชาชีพจากสื่อได้รับเงินจากการประกอบอาชีพสื่อไม่ใช่ทำสื่อแบบสมัครเล่น อ่าอย่างผมเนี่ยได้
อืม
ถูกสัมภาษณ์ บ่อยเนี่ยผมเป็นสื่อได้ไหมมันก็ไม่ได้เพราะว่าผมไม่
อืม
อืม
ได้ เงินที่ได้มาเนี่ยมันไม่ได้มาจากการทำสื่อแต่ว่า
อ่า
มันได้มาจากการประกอบอาชีพเป็นอาจารย์เพราะฉะนั้นถ้าผมจะสมัครก็ต้องสมัครกลุ่มอาชีพนั้น
อืม
อ่าอย่างนี้เป็นต้นนะ
อืม ค่ะ
อ่าอย่างคุณแอนเนี่ยอาจจะได้เป็นอาชีพสื่อใช่ไหมเพราะว่าเออได้ เลี้ยงชีพด้วยการประกอบอาชีพสื่อ
อ่า
อืม
นั่นแหละ อันนี้คือความประสงค์ของรัฐธรรมนูญ
ค่ะ
ครับ
นะครับ
อืม
ครับ อย่างอย่างอย่างคุณแอนได้ครับได้ปริญญาโทสื่อได้ครับเพราะโดนฟ้องเข้าไปแล้ว
แต่
อ่า
เกือบติดคุกอันนี้ได้ปริญญาโทถ้าติดก็ปริญญาเอกเลยแบบจตุพร
<chuckles> อ๋อ <laughs> เออ แล้วแบบนอกจากที่มีอาชีพที่ดูเหมือนจะไม่ค่อยตรงแล้วอะค่ะ บางคนก็ลักษณะคล้าย ๆ เหมือน เหมือนจะไม่แบบเหมือนปลอมแปลงขึ้นมาด้วยนะคะ เพราะว่าเหมือนให้มีการรับรองตัวเองได้อะไรแบบนี้ ตรงนี้ท่านอาจารย์คิดว่ามันเป็นปัญหาด้วยไหมคะ ที่มีสวหญิงท่านหนึ่งอะค่ะ
อ๋อ
ที่ได้คะแนนสูงสุดเลยอะ
ไอ้นั่นให้ให้ข้อมูลเป็นเท็จนะผมว่าไอ้นี่น่าจะโดนนะ
อ้อ
อืม
น่าเนี่ยแหละค่ะ
เพราะตัวเองไม่ได้เป็นแพทย์แล้วเขียนว่าเป็นแพทย์เนี่ยมันก็ดูตลกไม่ได้เป็นศาสตราจารย์โดยบอกว่าเป็นศาสตราจารย์
อืม อืม
แล้วก็ปริญญาเอกที่จบมาเนี่ยมันก็พวกห้องแถวอ่ะ
อืม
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 อันเดียวกับจบกับอันเดียวกับธรรมนัสเลยนะรู้สึก
ใช่ที่เดียวกันเลยครับที่เดียวกันเลย
นะ
<laughs> เออ
เออ เออเนี่ยแล้วก็ได้คะแนนมากที่สุดในประเทศด้วยนะเห็นข่าวว่า
ใช่
เออ
เป็นอย่างนั้น
ๆ
เออ
เออ
นั่นแหละ
อาจอาจารย์พิชัย
แต่
นี่
ช่วยช่วยวิเคราะห์ให้ผมหน่อยครับ
คนนี้เนี่ยน่าจะมีปัญหาอยู่เหมือนกันเพราะว่าให้ข้อมูลเป็นเท็จ
เออ
นะ
ไอ้นี่ไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับ
แต่ต้องคนมีคนไปร้องนะ
ครับ
อายุก็สี่สิบห้าปีนะ
ใช่ครับใช่ครับเป็นเป็นเป็นทำเกี่ยวกับความงามสวยด้วยอะไรด้วยนะครับเออก็ก็ผมก็ไป
ใช่ๆ ๆ
ใช่
ดูไปดูประวัติแล้ว
รู้สึกจะ เจ็ดสิบเก้า คะแนนน่ะ
อ่าได้สูงสุดเลยแต่ที่ผมสงสงสัยอันนี้อาจารย์พิชัยช่วยวิเคราะห์ให้ผมหน่อยว่าเอ่ออีตาสมชายเนี่ยรอบแรกรอบสองเรื่องอะไรเนี่ยแกมาลิ้วเลยคะแนนเสียงแกเกินเจ็ดสิบเลยรอบสามมันเหลือสี่ได้ยังไงผมถามว่าแล้วไอ้พวกที่เลือกแกมันหายไปไหนหมดครับอาจารย์ครับ
ใช่ค่ะ สมชาย วงศ์สวัสดิ์อะค่ะ
อ๋อ
ครับ
เอ่อผมเนี่ยคือผมดูแล้วเนี่ยพวกเครือข่ายสีแดงเนี่ยเขาไม่ได้ไปจัดตั้งอย่างจริงจังพี่
ครับ
อืม
นะคือเขาอาจจะส่งคนไปแล้วคิดว่าตัวเองเนี่ยเป็นที่รู้จัก
อ๋อ
อะไรต่างๆเนี่ย ก็เลย อาจจะมีอาการประมาทอะไรแบบนี้นะ
อืม
มันก็เลย
ดูในโทรทัศน์อยู่ซื้อให้ตามากิน
สนใจ อ๋อ
ดูก่อน ทานเองบ้างแอบชิมดูไปหาหมอหมอว่าเป็นความดันเป็นเบาหวานถึงก็มาทานดูก็ดีขึ้นพอหมอนัดก็ไปหมอบอกว่าปกติหมดแล้วไขมันเบาหวานความดันค่าน้ำตาลก็ร้อยสี่ร้อยสาม